ไปจ้าเพื่อนๆ เราก็มาถึงข้างในป่ากันแล้วนะจ๊ะ เข้ามาปุ๊บก็เจอเลยจ้า นี่ก็คือเห็ด traktkantarell นะจ๊ะ หรือที่คนไทยเรียกกันว่าเห็ดขาส้ม ส่วน Ramida เรียกเห็ดขาเหลืองจ้ะ ก็ Ramida ก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องเห็ดด้วยนะจ๊ะ มาเรียนรู้เอาจ้ะ ก็เรียนรู้จากเพื่อนๆนี่แหละจ้า เขาเก็บเราก็เก็บอันไหนเราพอกินได้เราก็กินจ้ะ แต่เห็ดอย่างอื่น Ramida ไม่ค่อยสันทัดก็จะไม่กินจ้ะ เพราะว่าดูเห็ดไม่ค่อยเป็นจ้ะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยจ้าเพื่อนๆ ปีนี้เห็ดดำขาเหลืองก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ ปีนี้ แต่ว่าแถบบริเวณนี้ก็มีแบบไม่ค่อยขึ้นแบบเมื่อ2 ปีที่แล้วเยอะมากเลยจ้ะ แต่วันนี้ก็ถือขั้นว่าเยอะแต่ก็เดินไกลหน่อยนะจ๊ะ ดอกกำลังสวยจ้ะ Ramida ก็เลือกเฉพาะดอกใหญ่ๆ ขายาวๆนะจ๊ะ ดอกเล็กๆไม่เอาจ้ะ <laughs> เล็กเกินจ้ะ ก็เก็บเลือกเก็บได้สวยเลือกได้ค่ะ เลือกเก็บเฉพาะดอกที่สวยๆจ้ะ ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยจ้ะ ฝนตกเกือบทุกวันก็ทำให้เห็ดชื้นเห็ดเหมือนกับว่าไม่สวยเท่าที่ควรเนาะ โดนน้ำแล้วเห็ดก็ยุ่ยจ้ะ แต่ก็งามจ้ะ พื้นที่ป่างามมาก แต่ว่าเดินไปก็ไม่ค่อยเห็นเห็ดผึ้งไม่ค่อยเห็นเลยจ้ะ ตรงนี้สวยมากจ้ะ แต่บริเวณนี้ก็เห็ดค่อนข้างสวยขายาวจ้ะ ไหนๆก็เก็บแล้วเนาะ เล็กๆก็เก็บไปอยู่ใกล้มือแล้ว ผืนป่าค่อนข้างงามจ้ะ ชุ่มชื่น วันนี้อากาศดีมาก อากาศดีแบบนี้อยู่ไม่ได้จะต้องออกจ้ะ มาหาเก็บเห็ดเดินออกกำลังกายไปในตัวจ้ะ ดอกงามๆเลยขายาวมากจ้ะ มาคนเดียวก็เสียวได้นะจ๊ะ แต่ก็ Ramida ก็ไม่ได้เข้าไปลึกจ้ะ เพราะว่าเข้าไปลึกตรงนี้เป็นป่าใหญ่จ้ะ กลัวเจอสัตว์ป่าจ้ะ ก็เลยไม่เข้าไปจ้ะ ถ้าเข้าไปลึกประมาณชั่วโมงหนึ่งก็จะมีเห็ดมันปูเยอะมากเลยจ้ะข้างใน แต่ว่าเห็ดมันปูไม่ วันนี้ไม่อยากได้จ้ะ วันนี้อยากได้เห็ดขาเหลืองจ้ะ Ramida ก็เดินแถวๆนี้ไม่เยอะเท่าไหร่จ้ะ เพราะภายในชั่วโมงก็กลับบ้านแล้วจ้ะ เพราะว่าแค่ชั่วโมงเดียวก็เต็มตะกร้าแล้วจ้ะ คัดเฉพาะดอกสวยๆเลยจ้ะ ป่าชุ่มชื่นมาก สวยงามจ้ะ ถ้าเขาขึ้นเนี่ยจะขึ้นเป็นแพเลยจ้ะ เก็บจ้ะ Ramida เก็บ ขาสวยๆแบบนี้เก็บจ้ะ ดอกงามมากๆจ้ะ งามขายาว สวยงามดีจังเลยจ้ะ ปีนี้ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะจ๊ะ เห็ดขาเหลือง เห็นเพื่อนๆลงบางป่าก็สะออนมาก เยอะมากเลย ป่าที่ Ramida มานี่ก็ไกลจากที่บ้านอยู่นะจ๊ะ ก็ขับรถมาก็น่าจะประมาณ 20 นาทีได้ไหม 20 ครึ่งชั่วโมงแล้วกันเนาะ ครึ่งชั่วโมง คิดว่าสนุกกับการเก็บเลยจ้ะ ถ้าขึ้นแบบนี้นะจ๊ะ เก็บอย่างเดียว เก็บอย่างเดียวไม่ได้ ก็ต้องแงะดูรอบข้างด้วย เผื่อมีญาติมา <laughs> ยืนมอง <laughs> ตรงนี้ขายาวมากจ้ะ ดอกสวย ดอกใหญ่มาก ดอกงามมากเลยจ้ะ ช่วงที่อยู่เนินๆใต้ต้นไม้แบบนี้จะต้นสวยขาสวย แล้วก็เพราะอาจจะเขาไม่ได้อยู่ในที่ชุ่มชื้นหรือเปล่า สวยงามมาก ต้นขาอวบใหญ่มากเลยจ้ะ ช่วงบริเวณนี้เยอะมาก แต่ก็เขาขึ้นก็ไม่ได้แบบเป็นแพเลยนะ แต่ก็ยังเดินเดินอยู่ เดินไปก็เจอ เดินไปก็เจอจ้ะ ต้นสวยงามมากเลยจ้ะ เก็บเห็ดในป่าแบบนี้ก็มีส่วนดีนะจ๊ะ มีประโยชน์ด้วย ส่วนดีก็คือ ขาเห็ดที่เราตัดรากเห็ดทิ้งไว้ก็จะเป็นแม่เชื้อสำหรับปีต่อไปด้วยจ้ะ เป็นแม่เชื้อธรรมชาติต่อไปด้วยก็เป็นสิ่งดีนะจ๊ะ ใครเข้าป่าหาเห็ดก็พยายามตัดขาทิ้งไว้เลยจ้ะ ปีหน้าเราก็ยังได้มีโอกาสมานะจ๊ะ มาเก็บมาไอ้นี้ หากินได้ทุกปีจ้ะ ดอกสวยงามมาก ขายาวใหญ่ ถ้าอยู่ในแถบกอหญ้าก็จะขายาวสวยมากเลยจ้ะ ตรงนี้ขึ้นเยอะมาก เป็นแพเลยจ้ะ แต่ต้นยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ต้นเล็กๆจ้ะ ตรงนี้เดินมาเจอเห็ดมันปูจ้ะ มีอยู่เกาะเดียวจ้ะ เห็ดมันปูกำลังงามเลยจ้ะ ได้พอไปผัดเนยนะจ๊ะ ผัดเนยใส่หอมหัวใหญ่อร่อยจ้ะ หรือว่าเอาไปผสมกับผัดผักรวมก็ได้ ก็อร่อยเช่นกัน ผัดน้ำมันหอยผัดผักรวมนะจ๊ะ ตอนนี้นี่ Ramida ก็ใกล้จะเต็มตะกร้าแล้วจ้ะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะจ๊ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการสนับสนุนจ้า ขอให้เพื่อนๆมีความสุขทุกๆคนนะคะ สวัสดีจ้า